อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เราจะชวนคุยกัน เป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับอาการป่วย ของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทางการทูตอเมริกันที่ไปทำงานในต่างประเทศนะครับเป็นอาการป่วยที่เรียกกันว่า Havana Syndrome การป่วยที่ว่านี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวสารต่างประเทศคงเคยได้ยินนะครับ เป็นกรณีที่ทางการสหรัฐพบว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปทำงานที่คิวบา มีอาการป่วยผิดปกติ แต่ว่าอาการป่วยผิดปกติที่ว่าเนี่ยก็ถูกเชื่อมโยงไปหลายทฤษฎีว่า มันผิดปกติเพราะว่ามีชาติที่อาจจะอยู่คนละฝ่ายคนละฝั่งกับสหรัฐดำเนินการอะไรบางอย่าง ใช้วิธีอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทูตอเมริกันป่วยหรือไม่ อย่างที่บอกนะครับว่าอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมที่ว่านี้เนี่ยพบความผิดปกติครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก กับนักการทูตที่ไปทำงานที่กรุงฮาวาน่าเมืองหลวงของคิวบาปรากฏว่านักการทูตที่มีอาการป่วยเนี่ยป่วยด้วยอาการเลือดออกทางจมูกปวดหัวมีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นไปจนถึงการได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเลยนะครับ นักการทูตที่มีอาการป่วยเหล่านี้พูดตรงกันว่าพวกเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตอนกลางคืน ความน่าพิศวงก็คือรัฐบาลสหรัฐระบุว่าอาการป่วยที่ว่านี้เกิดกับนักการทูตเป็นหลักโดยนอกจากพบอาการป่วยในคิวบาแล้วปรากฏว่ายังมีเจ้าหน้าที่หลายคนที่มีอาการป่วยลักษณะคล้ายคลึงกันรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่แม้กระทั่งทำงานในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐก็เคยมีการพบอาการป่วยในลักษณะนี้ด้วย เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับ และทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐก็ได้มีการเปิดการสอบสวน จนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วทางการสหรัฐสรุปผลการสอบสวนที่ดำเนินการร่วมกันระหว่างหน่วยข่าวกรองหลายแห่งของสหรัฐ ผลการสอบสวนของสหรัฐที่เปิดเผยเมื่อปีที่แล้วชี้ว่าจากข้อมูลข่าวกรองไม่ได้บ่งชี้ไปถึงความเชื่อมโยงที่อาจมาจากฝ่ายตรงข้ามของสหรัฐที่อาจอยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือผลการสอบสวนของรัฐบาลสหรัฐที่ร่วมมือกันของหลายหน่วยงานข่าวกรองเมื่อปีที่แล้วสรุปว่าเหตุการณ์ป่วยฮาวาน่าซินโดรมที่ว่านี้ ชาติที่อยู่คนละขั้วกับอเมริกาไม่ว่าจะเป็นจีนหรือรัสเซีย ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง แต่เรื่องนี้ผมหยิบเอามาพูดอีกครั้งในวันนี้ทั้งๆที่มีผลการสอบสวนของทางการสหรัฐเมื่อปีที่แล้ว ที่หยิบมาพูดกันใหม่เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาใหม่เป็นรายงานการสอบสวนของสื่อมวลชนหลายสำนักที่ทำการสอบสวนร่วมกัน และเป็นการทำข่าวสืบสวนสอบสวนระยะเวลายาวนานถึงหนึ่งปีร่วมมือกันระหว่าง The Insider The Spiegel และรายการ sixty Minutes ของช่อง ซี บี เอส ของสหรัฐนะครับการสอบสวนของสื่อที่ร่วมมือกันในครั้งนี้ได้เพิ่งเปิดเผยรายงานล่าสุด ที่ชี้ให้เห็นว่าอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมที่ว่านี้ ที่ผลการสอบสวนสหรัฐดูเหมือนว่าจะไม่ได้ชี้ไปที่รัสเซียหรือว่าจีนแต่ว่าผลการสอบสวนโดยสื่อ บอกว่าอาจมีสาเหตุ มาจากอาวุธ ที่ใช้คลื่นเสียง และระบุถึงขั้นว่าอาวุธคลื่นเสียงที่ทำให้เจ้าหน้าที่อเมริกันมีอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมเนี่ย เป็นอาวุธคลื่นเสียงที่ผลิตและนำมาใช้โดยหน่วย สองเก้าหนึ่งห้าห้า ของหน่วยอำนวยการข่าวกรองหลักของรัสเซีย หรือว่าหน่วย จี อาร์ ยู ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการข่าวกรองทางการทหารของรัสเซีย แล้วก็ถูกกล่าวหาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ว่าอยู่เบื้องหลังเหตุใหญ่ระดับโลก อย่างการใช้สารพิษลอบสังหารเซอร์เกย์สกีพาว อดีตสายลับสองหน้าของรัสเซียที่สหราชอาณาจักรเมื่อปี สองพันสิบแปด ปรากฏว่ารายงานของสื่อที่ออกมาล่าสุด บอกว่าฮาวาน่าซินโดรมเกี่ยวข้องกับรัสเซียครับ แล้วก็ระบุถึงขั้นว่าที่เจ้าหน้าที่อเมริกันป่วยฮาวาน่าซินโดรมเนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายรัสเซียใช้อาวุธคลื่นเสียงโจมตี โดย หน่วยงานที่โจมตีเนี่ยก็คือหน่วย จี อาร์ ยู ที่ในช่วงที่ผ่านมาถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์หลายเหตุที่เป็นเหตุใหญ่ อย่างเช่นเหตุการณ์ใช้สารพิษ สังหารอดีตสายลับสองหน้าของรัสเซียที่อังกฤษ รายงานของสื่อที่เพิ่งเผยแพร่ออกมาระบุแบบนี้ครับ บอกว่าเจ้าหน้าที่ หน่วยของรัสเซียเนี่ย ได้เข้าไปก่อเหตุโจมตีเจ้าหน้าที่อเมริกันที่ประจำการอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งก็รวมถึงการโจมตีครอบครัวของเจ้าหน้าที่อเมริกันที่ไปอยู่ต่างประเทศด้วย พร้อมทั้งชี้ว่าอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมนั้นถือเป็นปฏิบัติการสงครามแบบไฮบริด แนวรบไฮบริดครับ ก็คือการใช้แนวรบอื่นๆที่ไม่ใช่แค่การใช้อาวุธปืนหรือว่ากำลังทหารห้ำหั่นกันในการสู้รบ แต่ว่าสื่อหลายสำนักที่ทำการสอบสวนเรื่องนี้บอกว่ารัสเซียกำลังใช้ ยุทธวิธีแนวรบแบบไฮบริด ใช้อาวุธคลื่นเสียงในการโจมตีเจ้าหน้าที่อเมริกัน รายงานชี้ว่าปฏิบัติการที่ว่านี้รัสเซียอยู่เบื้องหลังนะครับ และเป็นปฏิบัติการที่ยาวนานนับทศวรรษ อาจถือได้ว่าเป็นปฏิบัติการที่ประธานาธิบดีปูตินได้รับชัยชนะทางยุทธศาสตร์ เหนือสหรัฐก็ว่าได้ ข้อมูลจากการสอบสวนของ The Insider ซึ่งเป็นหนึ่งในสื่อที่ร่วมสอบสวน บอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้รับรางวัลและถูกเลื่อนชั้นยศให้สูงขึ้น เป็นการปูมบำเหน็จจากการพัฒนาอาวุธด้านเสียงที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ใช้กลไกเสียงและคลื่นความถี่ของวิทยุเป็นกลไกหลักในการโจมตี รายงานของสื่อเหล่านี้ยังระบุด้วยว่าผลกระทบจากอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมนั้นยังมีความรุนแรงถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตของผู้ป่วยบางคนไปเลย เพราะว่าผู้ที่มีอาการป่วยบางคนจากเดิมที่เป็นเจ้าหน้าที่ ของสหรัฐที่ไปประจำการต่างประเทศนั้นพอป่วยปุ๊บหลายคนต้องเกษียณก่อนกำหนด คำถามที่ตามมาก็คือเรื่องนี้ตกลงเป็นยังไงกันแน่ มีความขัดแย้งกันเองระหว่างรายงานของทางการสหรัฐที่ออกมาเปิดเผยเมื่อปีที่แล้วว่าไม่น่าจะมีชาติอื่นเกี่ยวข้องกับอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรม แต่ว่าล่าสุด รายงานการสอบสวนของสื่อใหญ่สามสำนักที่ร่วมมือกัน และใช้ระยะเวลาสอบสวนนานเป็นปีเนี่ยกลับบอกว่าฮาวาน่าซินโดรมเกี่ยวข้องโดยตรง กับรัสเซีย ซึ่งถ้าสมมุติว่า เรื่อง นี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมาในแง่ของการสอบสวนของสื่อถ้าสมมุติว่าการสอบสวนของสื่อเป็นข้อเท็จจริงขึ้นมาเนี่ยคำถามก็คือแล้วผลการสอบสวนก่อนหน้าของรัฐบาลสหรัฐที่บอกว่าไม่มีชาติอื่นมาเกี่ยวข้อง สหรัฐกำลังปิดบังอะไรหรือไม่ นี่เป็นข้อสังเกตที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีรายงานชิ้นนี้ออกมานะครับ ความน่าสนใจอีกเรื่องก็คือจริงๆแล้วผลการสอบสวนร่วม ของสื่อที่ออกมาเปิดเผยล่าสุดเนี่ยยังได้ย้อน ความไปถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ โดยระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ทางการสหรัฐก็เคยจับกุมสายลับรัสเซียคนหนึ่งที่เข้าไปในสหรัฐ หลอกว่าเป็นเชฟในร้านอาหารรัสเซียในนิวยอร์กแล้วก็วอชิงตันดีซีปรากฏว่าก็มีการจับกุมสายลับรัสเซียคนนี้ที่หลอกตัวเองว่าเป็นเชฟ แต่ว่าพอหลังจับกุมในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมสายลับคนนี้ ก็ป่วยเป็นฮาวาน่าซินโดรมครับ ขณะเดียวกันยังย้อนข้อมูลด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วฮาวาน่าซินโดรมที่ถูกตั้งชื่อ ตามชื่อเมืองหลวงของคิวบาก็คือกรุงฮาวาน่าซึ่งเป็นสถานที่แรก ที่รัฐบาลสหรัฐพบว่ามีเจ้าหน้าที่อเมริกันป่วยปริศนาก็เลยตั้งชื่อว่าฮาวาน่าซินโดรมเนี่ยแต่ว่ารายงานชิ้นนี้ ยังอ้างด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาการป่วยแบบฮาวาน่าซินโดรม ไม่ได้เพิ่งพบที่ ฮาวาน่าของคิวบาเมื่อปี สองพันสิบหก ครับแต่จริงๆแล้วเคยมีลักษณะอาการป่วยแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว โดยมีผู้ป่วย ในเยอรมนีครับ เป็นลูกจ้างของรัฐบาลสหรัฐ ที่ประจำการอยู่ที่สถานกงสุลที่แฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนีมีอาการลักษณะคล้ายๆกับฮาวาน่าซินโดรมขณะทำงานที่เยอรมนีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สองปีก่อนหน้าที่จะมีการระบุถึงอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรม ที่ประเทศคิวบา ขณะเดียวกันครับเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สื่อที่ออกมาเปิดเผยรายงานล่าสุดบอกว่าพบเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองราว ยี่สิบสี่ คนที่มีอาการป่วยคล้ายกับฮาวาน่าซินโดรม ที่ประเทศออสเตรียด้วย ซึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ประธานาธิบดีโจไบเดน เข้ามา เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเป็นปีแรกพอดี รายงานในเรื่องนี้ก็มีการสอบสวน ไปยังหลายมุมหลายเรื่องต่างๆที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องที่อาจจะทำให้เห็นว่าอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมนั้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังคงเกิดขึ้น แม้กระทั่งเมื่อปีที่แล้วครับเพราะว่ามีการออกมายอมรับล่าสุดจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐที่ยอมรับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ กระทรวงกลาโหมสหรัฐออกมายอมรับว่า มีเจ้าหน้าที่อาวุโส ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ย มีอาการป่วยคล้ายๆ กับผู้ที่ป่วยเป็นฮาวาน่าซินโดรม ระหว่างเข้าร่วมการประชุมนาโต ที่ประเทศลิทัวเนีย เมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับ นี่คือ อาการป่วย ที่ มีการสืบเสาะ จากสื่อใหญ่สามสำนักที่ทำงานร่วมกันสอบสวนกันเป็นปี และชี้ให้เห็นว่ามีข้อมูลหลายอย่าง ที่ชี้ไปว่าอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมที่พบในเจ้าหน้าที่อเมริกันในการไปทำงานต่างประเทศนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่คิวบา แต่ว่ายังเกิดขึ้นในหลายประเทศ พบผู้ป่วยก่อนที่จะพบที่คิวบาด้วยซ้ำ และแม้กระทั่งปีที่แล้วในการประชุมใหญ่อย่างการประชุมนาโต้ ก็พบเจ้าหน้าที่อาวุโสที่ป่วยเป็นฮาวาน่าซินโดรมเช่นกัน พร้อมย้ำว่าเหตุการณ์นี้ อาจจะเป็นการโจมตีแบบไฮบริด ที่ฝ่ายรัสเซียพัฒนาอาวุธ ที่ใช้คลื่นเสียงหรือไม่ ฟังความรอบด้านนะครับ รัสเซียออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ครับ ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีหลักฐานยอมรับรองรับ แล้วก็ชี้ด้วยว่าการกล่าวหารัสเซียว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับฮาวาน่าซินโดรมนั้น ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เพราะว่าในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่ารัสเซียจะถูกกล่าวหาเรื่องนี้ นี่เป็นการให้ความเห็นโดย ดมิทรี เพสคอฟ นะครับ เป็นโฆษกรัฐบาลรัสเซียออกมาระบุว่าการที่มีการกล่าวหาว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังอาการป่วยฮาวาน่าซินโดรมนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะว่าในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักก็พูดถึงอาการป่วยชนิดนี้ แล้วก็เชื่อมโยงมากล่าวหา ว่ามีความเกี่ยวข้องกับรัสเซีย แต่ถึงอย่างนั้นโฆษกรัฐบาลรัสเซียบอกว่า แต่การกล่าวหาที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีหลักฐานที่จะโน้มน้าว ได้เลยว่านี่เป็นฝีมือของรัสเซีย ถือได้ว่าเป็นข้อกล่าวหา ที่ไม่มีหลักฐานในมุมของรัสเซีย เพราะฉะนั้น สำหรับรัสเซียแล้วการกล่าวหาล่าสุด เป็นเพียงการกล่าวหาที่ไม่มีเหตุผลครับ วันนี้หยิบเรื่องนี้มาชวนพูดคุยกันด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีการพูดถึงมาหลายปี มีทฤษฎีต่างๆนานาพูดถึงอาการป่วย ของนักการทูตอเมริกันที่ไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้วก็มีการพูดถึงหลายต่อหลายเรื่อง และล่าสุดก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการถกเถียงอีกครั้ง เพราะ ประเด็นหลักก็คือ รายงานของสื่อที่ทำการสอบสวนเป็นปีๆ กับผลการสอบสวนของรัฐบาลสหรัฐที่สรุปเมื่อปีที่แล้ว ดูเหมือนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่ รัสเซียอยู่เบื้องหลังตามที่รายงานล่าสุดของสื่อสามสำนักที่จับมือการสอบสวนบอกหรือเปล่า หรือเรื่องนี้ มีทฤษฎีอะไร ที่เกี่ยวข้องอีกหรือไม่ชวนคุยกันด้วยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.